วันนี้เรามาดูรถนะคะ 7 ที่นั่งขนาดเล็กเครื่อง 1,500 นะคะ จะเป็นตัว Avanza ตัวนี้นะคะ เจ้าของเขาซื้อป้ายแดงมาเหมือนกันนะคะ เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ อยู่ที่ประมาณ 120,000 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ 7 ที่นั่งขนาดเล็กเครื่อง 1,500 นะคะ จะเป็นตัว Avanza ตัวนี้นะคะ ตัวรถจะเป็นสีขาว รถปี 15 นะคะ โฉมปี 15 เลย Minor Change แล้ว ราคาตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ 318,000 นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดแล้วเรามาดูกันนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถจะเป็นตัว Avanza เครื่อง 1,500 ตัว S นะคะ จะเป็น Touring นะคะ ตัวนี้ได้ชุดแต่งเลยรอบคันเลย จะเป็นรุ่นของเขาเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ไฟตัวนี้ยังเป็นไฟหลอดอยู่นะคะ ทั้งสองข้างเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมของโตโยต้า แล้วก็ตัวไฟนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัว Touring นี่คือจะได้ชุดแต่งจากศูนย์นะคะ สีขาว แล้วก็ตัวยางนะคะ ตัวยางของมิชลินนะคะ ดอกยางเต็มๆเลยขอบ 15 นะคะ ตัวรถนะคะ ตัวกระจกมองข้างจะสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังทั้งคันเลย แล้วก็ตัวข้อมูลรถนะคะ ตัวนี้นะคะเจ้าของเขาซื้อป้ายแดงมาเหมือนกันนะคะ เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ อยู่ที่ประมาณ 120,000 ตัวเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงก็เป็นของโตโยต้าเลยนะคะ สามารถใช้ดู USB ได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ กล้องหลังก็ติดตั้งจากศูนย์มาเหมือนกันนะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์หมุน แอร์แบ็กได้2ลูกนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็ตัวนะคะพวงมาลัยสามารถปรับเครื่องเสียงได้นะคะเป็นโหมดนะคะกดโหมดปรับเครื่องเสียงแล้วก็วิทยุได้ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น7ที่นั่งเครื่อง1,500เป็นตัวประหยัดไม่จำเป็นต้องติดแก๊สก็ได้นะคะ ตัวรถกระทัดรัดใช้ในเมืองดี แล้วก็เบาะข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็สามารถนั่งได้แบบสบายเลย แอร์นะคะ แอร์จะมี3ช่องนะคะ ปรับ3ระดับเลยนะคะ นี่ แอร์เย็นด้วยตัวนี้นะคะ ตัวเบาะข้างหลังก็ตัวรถนะคะ ก็สามารถให้เด็กตัวเล็กๆนั่งข้างหลังก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นเบาะเสริมขึ้นมาอีก ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะแต่รถเพิ่งเข้ามาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งได้ขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน ตัวรถนะคะ ตัวรถกระทัดรัดเหมาะใช้ในเมือง เบาะตัวนี้ก็เก็บได้นะคะ พับเก็บได้ถ้าเราไม่ใช้นะคะ ยกขึ้นได้ ยกขึ้นได้เลยนะคะ ยกขึ้นแบบนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะ พับสองข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลรายละเอียดตัว body รถกันก่อนนะคะ body รถนะคะ รถเดิมๆเลยเจ้าของ เอามาขายเองเหมือนกัน แล้วก็ตัวฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายก็ไม่มีแกะนะคะ ดูได้เลยฝาท้ายไม่มีแกะ นี่น็อตเดิมแต่ว่าข้อมูลตัวรถก็ตัวนี้ก็เจ้าของใช้คนเดียวเหมือนกัน รายละเอียดก็ฟิล์มได้อยู่นะคะ ตัวฟิล์มรถนะคะ ฟิล์มกันความร้อน ไม่มืดมากนะคะ ไม่มืดมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้ากันนะคะ ตัวหน้าห้องเครื่องกันนะคะ นี่รถเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย น้ำมันนะคะ ถึงรถจะยังไม่ได้ล้างนะคะ น้ำมันก็ไม่มีซึมนะคะ ตามตัวตะเข็บห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงน็อตเดิมๆเลยนะคะน็อตก็ไม่ได้มีไข แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะ ตัวห้องเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องตัวเล็กเป็นตัวประหยัดน้ำมันเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ตัวนี้ตัวสติกเกอร์มอกอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบเหมือนกันความร้อนเดิมก็ยังอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะราคาเราจัดโปรโมชั่นรถปี 15 นะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2 บาทนิดเดียวนะคะ ถ้าท่านใดสนใจในการจัดไฟแนนซ์ตอนนี้ค่ะ ตัวนี้มันผ่อนได้ถึง 84 งวด จะตกผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตมีประวัติที่จัดได้เต็มเลยนะคะ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าสนใจติดต่อเบอร์นิดนะคะ 088-016-4554 นะคะ อันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วย รับประกันการันตีเลยนะคะ